มาดูสะเดามันกันค่ะ นี่เลย ต้นเสียบยอดนะคะ อันนี้คุณตาทำนะคะ พ่อเปิ้ลทำเองนะคะ นี่ตาบอกว่าเสียบไว้ประมาณ 400-500 ต้น นี่ สวยๆเลยค่ะ ดอกมันใบมันจะมีรสขมปะแล่มปะแล่มนะคะ ไม่ได้ขมมากๆ คือกินแบบกับน้ำพริก แล้วก็อะไรนะสะเดากินกับอะไรนะพ่อมึง น้ำพริก <laughs> น้ำพริกปลาหวาน น้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกอะไรเรียกไม่ถูกอะ น้ำปลาหวาน เออ เรียกถูกแล้ว นี่แหละ อันนี้ได้เลยนะคะ กินดิบๆ จิ้มส้มตำเออ นึกออกแล้ว จิ้มส้มตำอร่อย สวยมากเลยค่ะตากล้องเดินมาเลย เป็นต้นเสียบยอดตองามๆอ้วนๆเลยนะคะ ปลีกและส่ง อันนี้ตาทำไว้ประมาณ 400-500 ต้น ถ้าเกิดใครอยากได้เอาไปขายนะคะ หรือว่าเอาไปปลูกกินก็ทักมาได้ค่ะ มีทั้ง ราคาปลีก ราคาส่งให้2อย่างเลยค่ะ เพราะว่าปกติเปิ้ลไม่ค่อยได้ขายนะสะเดาอ่ะ อันนี้ขายช่วยคุณตานะคะ คุณตาทำไว้เยอะสวยมากๆเลย ดอกมัน เดี๋ยวมันมีเห็นแม่บอกว่ามีสะเดาทวายอีกค่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะอันนี้ไม่ค่อยสวยใบมันน้อยไปหน่อย ไซส์ส่วนมากเลยก็จะต้นประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยกี่เซนเนี่ย50ไหมเนาะประมาณ 40-50 เซน สวยค่ะ สนใจก็สั่งเปิ้ลมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะส่งเป็นรอบวันจันทร์นะคะ สะเดามันค่ะ